วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการประกอบชั้นวางหนังสือโชว์ปกนะครับ ซึ่งส่วนประกอบที่ได้มามันก็จะมีประกอบไปด้วย แผ่นชั้นตัวนี้จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ แผงข้างจะมี 2 ชิ้นซ้ายขวานะครับ แล้วก็แผ่นกั้นหน้าจะมี 1 ชิ้น แผ่นกั้นช่องระหว่างชั้นจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาด้วยก็จะมีประกอบไปด้วยเดือยไม้ทั้งหมด 34 ตัว เกือกม้า 10 ตัว แล้วก็แกนเดือยเหล็ก 10 ตัวนะครับ ส่วนเครื่องมือในการ ประกอบชั้นก็จะมีค้อนกับไขควง ซึ่งจะใช้ไขควงไฟฟ้าหรือว่าใช้ไขควงธรรมดาก็ได้แล้วแต่นะครับจะมีแมนนวลติดมาให้ด้วยนะครับ วิธีการประกอบ วิธีการประกอบเบื้องต้นก็คือขั้นแรกคือนำแผงข้างนะครับ มาใส่แกนเดือยเหล็กนะครับ ซึ่งแกนเดือยเหล็กจะมีทั้งหมดข้างละ 5 ชิ้นนะครับ ขออนุญาตใช้สว่านไฟฟ้านะครับ โดยวิธีใส่ก็คือมันจะมีรูใหญ่อันนี้จะเป็นรูสำหรับเดือยไม้ ถ้าเป็นรูเล็กก็คือจะเป็นสำหรับแกนเดือยเหล็กนะครับ ถ้าใช้ไขควงก็ไขพอตึงมือครับจนสุดแกนนะครับ ครับผม อันนี้การใส่แกนเดือยเหล็กก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ฝั่งละ 5 ชิ้น ขั้นตอนต่อไปการประกอบก็คือ นำแผ่นชั้น ทั้ง 4 อันนะครับ มาใส่แกนเดือยไม้ ซึ่งจะเห็นได้ดังรูปนะครับ ใส่ 4 จุดนะครับ อาจจะใช้ค้อนช่วยตอกนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ตามนี้นะครับ ใส่ทั้งหมดทั้ง 4 อันนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปซึ่ง บานกั้นช่องจะมีทั้งหมด 3 รูนะครับ แต่เราจะใส่เดือยไม้แค่ 2 รูนะครับ แค่นี้รูบนกับรูล่าง เพราะรูกลางจะเป็นรูของแกนเดือยเหล็กนะครับ ซึ่งอยู่กับแผงข้างอยู่แล้ว ใส่แบบนี้ทั้งสองข้างนะครับ โอเค พอใส่เสร็จแล้วนำแผ่นชั้นนะครับ มาประกอบ ใส่ให้แน่นแนบสนิทนะครับ แบบนี้นะครับ วางเตรียมไว้ โอเค ทั้ง4บาน ต่อไปวิธีใส่เกือกม้านะครับ ในเกือกม้าจะมีลูกศรสามเหลี่ยมนะครับ ใส่โดยวิธีหันเอาสามเหลี่ยมออก ด้านนี้นะครับ ด้านปลายไม้เพื่อจะให้ไปชนกับแกนเดือยเหล็กครับ เวลาใส่ เข้าไปให้แนบสนิททั้งสองข้างนะครับ ใส่ทุกบาน อันนี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตเอาออก โอเค วิธีใส่ประกอบนะครับ ใส่ตามลำดับครับ ใส่พยายามกดให้แนบสนิทนะครับ ใส่ไล่ชั้นไป พอเรานำแผงกั้นมาวางกับประกบกับแผงข้างแล้วนะครับ จะได้รูปแบบตามนี้นะครับ วิธีประกบแผงข้างบนอีก เรานำแผงข้างบนมาประกบอีกทีนะครับ โดยให้แกนเดือยเหล็กให้ตรงรูกับเดือยเกือกม้านะครับ อาจจะต้องใช้ ให้คนช่วยประคองหน่อยนะครับ สังเกตรูให้ตรงครับ แล้วก็ ลงไป โอเค เรียบร้อยครับผม ใช้ไขควงไขนะครับ นะ ใช้ไขควงขันมานะครับ ขันตามเข็มนาฬิกาครับ โอเค เดี๋ยวใช้ไขควงไฟฟ้านะครับ โอเค เป็นเสร็จขั้นตอนครับ โอเค เรียบร้อยครับ